เถ้าก็ทิ้งง่ายเอาไปคว่ำขอกโขก ไม่มีรูทใช้งานได้ต่อ สำหรับบ้านใครนะครับที่ต้องจุดยากันยุงบ่อยๆลักษณะนี้นะแล้วได้ที่รองฐานเนี่ยมาอันเดียวแล้วชอบหลุดชอบพังชอบหายผมมีวิธีมาแนะนำในการทำที่รองยากันยุงเวลาเราจุดมันจะได้แบบข้อดีคือ เราไม่ต้องไปทิ้ง เศษขี้เถ้าของยากันยุงเลย มาดูวิธีนี้ หนึ่งหาฐานหาฝาลักษณะนี้มาฝาปิดพวกกล่องพวกอะไรก็ได้สี่เหลี่ยมวงกลมก็ได้เสร็จแล้วมาเจาะรู ปึ๊บ เนี่ยสี่รูลักษณะนี้ เสร็จแล้วให้เอาลวดตัดมา สองเส้นแน่ ร้อยผ่าน ตรงกลาง นี่มันจะโผล่มาลักษณะนี้ เนี่ยมันจะโผล่มาสองด้าน ให้เราหาครีม ดัดลงก่อน บักเนี่ยสองฝั่งเลยคือมันก็จะล็อกจะอยู่ลักษณะนี้ เสร็จแล้ว ทำอีกด้านหนึ่ง ร้อยผ่าน เนี่ยแล้วก็ดัดลง ปึ๊บลักษณะนี้ เนี่ย อีกฝั่งหนึ่งก็ดันลง ปึ๊บ นี่ ลักษณะนี้ได้เลยหรือเราจะทำอีกสองแฉกอีกสองฝั่งก็ได้ วิธีการใช้งานไม่ยากเมื่อเราจุดยากันยุงใช่ปะ จุดเห็นไหมเราก็วางลงไปลักษณะนี้นี่ แค่นี้ขี้เถ้าก็จะอยู่ในกระป๋องเวลาเอาไปทิ้งก็ง่ายและที่สำคัญใช้งานได้ยาวนานด้วย ไม่ว่าจะกี่ห่อ ไม่ว่าจะกี่ห่อกี่ห่อก็สามารถใช้งานได้ต่อนะก็ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะสำหรับที่รองยากันยุงแบบนี้ก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับดูโคตรง่ายขี้เถ้าก็ทิ้งง่ายเอาไปคว่ำขอกโขก ไม่มีรูทใช้งานได้ต่อ ขอบคุณครับ